สวัสดีครับพบกับอั้งยี่ channel นะครับ มื้อนี้บ่มีหยังหลายครับผม มื้อนี้พามาเบิ่งกล้วย แต่ว่ามันก็บ่แม่นกล้วยธรรมดานะครับ อันนี้เพิ่นเอิ้น กล้วยนากนะครับหรือว่า กล้วยนากยักษ์ กล้วยคลั่งนะครับกล้วยทองผาภูมินะครับ สีแปลกๆบ่ครับ ลูกใหญ่พร้อม เดี๋ยวผมจะเอามาเทียบให้เบิ่ง นี่นะครับ ลูกใหญ่เติบอยู่ด้วยครับ กล้วยนี้นะครับ มันที่เป็นกล้วยมงคลนะครับ หลายคนหลายเฮียนหลายซ่านนะครับเพิ่นก็สินิยมปลูกไว้ ในเฮียนในบ้านนะครับ เพราะว่าเป็น ไม้มงคล เฮ็ดให้บ้านเป็นมงคลนะครับ กล้วยก็สิมี ต้นเขาเนี่ยสิเป็น สีแดงปนเขียวนะครับ ใบหนาใบใหญ่ แล้วก็ ลูกนี่ก็สิเป็นเปลือกสีแดงๆนะครับนี่ เปลือกแดงแล้วลูกใหญ่นะครับ แล้วก็ไปที่บ้านผมบ่มีหรอกครับพอดีไป ย่างตลาดนะครับไปเห็นพอดี ก็เลยซื้อมา รู้บ่ครับจักบาท หวีใหญ่จั่งซี้ นี่30 บาทนะครับ1หวี30 บาทนะครับ ผมว่าถ้าอยู่ในตลาดใหญ่ๆนี่บ่ต่ำกว่า หวีละ80หรือหวีละ100มั้งครับเนาะผมว่า อันนี้30 บาทนะครับของบ่คู่กัน เพิ่นว่า ต่อเครือนี่ครับต่อต้นนี่ประมาณ 4-5 หวีแค่นั้นนะครับ มันสิบ่หลายหวีมันบ่ค่อยดกดอก หากินยากอยู่เด้ครับนี่ ครับลูกใหญ่ๆกันเลยพุ่นนะ เดี๋ยวมาลองเบิ่ง รสชาตินะครับ มาเบิ่ง สีของเขา สีเนื้อมันสิเป็นไดเนื้อกล้วยนี่ เดี๋ยวสิเอาให้เบิ่ง นะครับ ก็เป็นเหลืองๆครีมๆนะครับเนี่ย โอ้ลูกเดียวอิ่มครับเนี่ยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวลองชิมกัน รสชาติหวานนะครับ หวานแล้วก็หอม โอ้สมชื่ออยู่เว้ยกล้วยนาก แซ่บๆครับ มีความเหนียวนะครับ เหนียวแล้วก็หอมหวานนะครับ ผู้ใดบ่เคย ลองกินลอง ถ้าเห็นนะครับลองซื้อกินเบิ่งนะครับ หรือว่า เห็นหน่อนี่ก็ บ่น่าแพงนะครับ ประมาณ 30-40 บาทนี่นะมั้งครับ เห็นเพิ่นขายกันนะครับ30 บาทนะครับหวีหนึ่ง หอมหวานนะครับ มื้อนี้ก็มารีวิวให้เบิ่งนะครับ <laughs> ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับให้อั้งยี่ channel ด้วยครับ สวัสดีครับ